สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แน็ก เจมส์ฝากคำพูดถึงกันก่อนชก 10Fight10 เรียกได้ว่าเป็นคู่ชกที่หลายคนจับตามองมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะสำหรับแน็กชาลีกับเจมส์กิจเกษม คู่ชกมวยในรายการ 10Fight10 โดยแน็กอยู่ทีมสีขาว และเจมส์อยู่ทีมสีดำ ซึ่งทั้งสองคนนั้นมีกำหนดขึ้นชกมวยกันในวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้ขอบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นซุ่มซ้อมกันเป็นอย่างดี ซึ่งล่าสุด Facebook ของ 10Fight10 ได้โพสต์ทีเซอร์เรียกน้ำย่อย ออกมาโดยทั้งสองคนมีคำพูดฝากถึงกันด้วยว่า โดยเจมส์ได้พูดถึงแน็กว่าแน็กน้องรักบอกเลยนะ ว่าพี่ทนขนาดนี้ได้ลองฮุกเข้าที่หน้าพี่สิ พี่กลับมาฮุกเข้าหน้าได้เลย เจอกันยก3น้อง ในขณะที่แน็กก็พูดว่า ผมจะเอาคุณลงตั้งแต่ยกหนึ่งเลยจำคำผมไว้คุณเจมส์ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันรัวๆเลยว่าเราเชียร์เธอนะเจี๊ยบ หรือคู่นี้น่าดูอีกคู่หวังว่าคงไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ถ้าน็อกก็จบกรรมการจะได้ไม่ต้องจุดๆๆอีก หรือศึกชิงน้อยนาปลอน่าจะให้โฟกัส ถือป้ายบอกยกที่ด้วย ซึ่งจะเข้มข้นดุเดือดขนาดไหนวันจันทร์ที่ 9 นี้ ต้องมาติดตามเชียร์กันแล้วล่ะค่ะ